ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ครั้งนี้ผมก็จะมา ผ่านมาผ่านด่าน Super Battle Road Android Only นะ Extreme แล้วก็ EZA อีก สี่ ตัวผมนะในทีมนี้ ก็จะมีนี่ครับผม Android ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้อ่า Hellfighter สิบเจ็ด ครับ Android สิบเจ็ด ตัวนี้แล้วก็ แอล อาร์ สิบเจ็ด สิบแปดนะผมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของตัวนี้ก่อนเลยอ่าเป็นผู้นำนะฮะ Android คีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยหกสิบ อืมแล้วก็ฮิวเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ตอนใช้ทำไม่ตายครับ อ่าคีบวกสาม Attack Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกพลังโจมตีกับพลังป้องกันอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็จะบวกเพิ่มอีก Attack Defense อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า แล้วก็จะจะลดพลังโจมตีพลังป้องกันของศัตรูที่โจมตีไปสอง turn นะครับผมนะ และหลังจากที่มันเปลี่ยนร่างก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการกินเซลล์เข้าไปนะครับ หลังจาก turn ที่สี่ เออ หลังจาก turn ที่สี่ แต่ต้องมีเลือดมากกว่าเท่าไหร่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ อ่า แล้วก็คีบวกสาม Attack Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ และ heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ heal เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนเริ่ม turn บวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และปลดการ์ดศัตรูไม่ใช่ทำให้ตายนะฮะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า คือตัวเนี้ยไอ้ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นได้แรงมากเลยนะ ถ้าเราเลือดเยอะเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะตีแรงและทำ damage ได้หนักมากเลย สิบเจ็ด สิบแปด หลังจาก EZA แล้ว All Type คีบวกสี่ เอช พี Attack Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ Less Attack Defense หนึ่ง turn นะฮะ ก็คือเป็นตัวละครที่ต้องตีก่อน คือจะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันได้ แล้วก็ลดพลังโจมตีพลังป้องกันด้วยครับ ถือว่าเก่งมากครับ อ่า ความสามารถ Attack Defense บวก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม่ตาย และก็เป็นตัว support ให้กับตัวร้ายมาคีบวกสี่ แล้วก็ Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะบวกคีบวกสาม Attack บวก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะโจมตีอีกหนึ่งครั้ง และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นท่าไม้ตาย เมื่อโจมตีตัว D ครับผมนะ และตัว D Defense ลบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะ เออหลังจากตอนแรกมีแค่แบบอะไรอ่ะเนี่ย หลังจากตอนแรก นะฮะ มีแค่บวก หมื่นห้าพัน ตอนโจมตีแค่นั้นแหละ ตอนโจมตีทำไม่ตายด้วยนะ ถึงจะบวก หมื่นห้าพัน ไม่ค่อยเก่งครับ ต่อไป Hellfighter สิบเจ็ด อันนี้ไม่ต้องอ่านหรอก อ่านนี่ดีกว่านะ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง turn และโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรู โอ้โห แล้วเราก็ไปอัพคีซะเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> Attack Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แล้วบวก Defense อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาใช้บวก Defense อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาใช้ทำให้ตายจะเป็นตัวที่ถึกมาก แล้วก็เป็นตัว support อีกครับผมนะ คีบวกสอง H Attack กับ Defense บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมี สิบเจ็ด ติดชื่ออยู่อ่าซึ่งผมก็เลยต้องใส่ สิบเจ็ด มาหมดเลยนะ เพื่อให้มันตีแรงไป สิบเจ็ด จี ที นะครับ Raise Attack กับ Defense หนึ่ง turn อ๋อ คือแบบมันจะมีบวกพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มมา แล้วตัวนี้ก็จะลด Defense ได้โคตรหนาครับ Attack กับ Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ บวกพลังโจมตีหลอกร้อยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบมาใช้ทำให้ตาย ตัว D นะฮะ ตัว D คีบวกสอง Attack กับ Defense บวกยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็ บวกพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีตัวละครติดชื่อ สิบเจ็ด โจมตี turn เดียวกันครับอ่าโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผู้นำอ่าตัวเพื่อนก็จะเป็น แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ Super สิบเจ็ด เราจะได้ใช้ สิบเจ็ด กันรัวๆ Let's go ไปเถอะโอ้โหมาอันแรกไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยใช้ตัว แอล อาร์ ห้าสิบเอ็ด อะไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอยากใช้เลยงั้นไม่อยู่หลังเลยโอเคงั้นเพิ่มพลังป้องกันก่อนนะครับไป เรายิงตัวไหนดี ต้องยิงฟ้าแหละเอาฟ้าให้ตายครับเอาฟ้าให้ตายได้ไหมได้ได้ได้มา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 จะไหวปะวะโอ้โหโอ้โหมาสิบเจ็ดได้ใช้ท่าใหญ่ครับผม Let's go สี่ล้านนะผมนะสำหรับตัวเพื่อน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดได้ต้องเยอะ เปิดได้เยอะขนาดนี้แบ่งให้เราบ้างสิบึ้มเขาให้อุ้ยสองล้านสวยอยู่นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะ น่าจะฆ่าตายได้เลยปะ รอบเนี้ย ปึ๊บสามล้านสองโอ้โห เฮ้ยจุ๊บ Photon Wave อุ้ยไม่ตายด้วยโอ้โหโดนเป็นหมื่นโดนเป็นหมื่นโดนเป็นหมื่นนี่โดนเป็นหมื่นครับโดนเป็นหมื่นแต่ละตัวโดนเป็นหมื่นทั้งนั้นเลยอะไรกันเนี่ย <laughs> ล้านสาม อืม แต่มีซูเปอร์สิบเจ็ดน่าจะช่วยได้อยู่นะ ซูเปอร์สิบเจ็ดตัวตัว แอล อาร์ นะ โอเคเดี๋ยวก่อนอ่าโอ้โหมาอย่างนี้ ตัวนี้มันแทงได้อันนี้ก็แทงได้เหมือนกันโอ้โหแต่พลังโจมตีนี่ค่อนข้างสุดๆนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ว่ะยิงไปก่อน ผมมั่นใจว่ามันฆ่าได้อยู่แล้วเราก็ไปเริ่มฆ่าตัวนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะมันมีกี่ตัวตีตัวเดียวโอเคตีตัวเดียว ชิวชิวชิว โอเคมา let's go เท่าไหร่ อันแน่เป็นไงล่ะ ตีตีตีโอ้โหขอขี้หน่อยโอ้โหไม่ใช่ทำให้ตาย มึงใช้ผิดตัวเอออย่างน้อยโอ้โห ทำอย่างนี้หักหน้ากันมะเนี่ยโอ้โหหักหน้ากันโคตรครับเธอหน้าต้องฮิวแล้วดูท่าทาง โอ้ยได้ท่าไม่ตายใหญ่ด้วยสุดยอดตัวเรา โหดูมันนี่อย่างกวนน่ะโคตรกวนน่ะ เออตายครับผมแต่ของผมมันจะไม่ค่อยแรงนะ <laughs> ของผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคต่อไป สามล้าน non stop violence ปุบปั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 บให้เออแล้วก็ลด attack กับ defense ไปด้วยครับ อืมเอาเข้าให้โอ้โหไม่ตายว่ะแต่มันยังเบาอยู่เนี่ยผมนึกว่ามันจะแรงกว่านี้เนี่ย โอ้โหตีนี่แต่มันเบาเบา power bliss เฮ้ยโจ อืมโอ้โหยังจะแรงกว่าอีก ไอ้นี่ยังจะแรงกว่าอีกดูแกทำสิดูแกทำสิ อ่าสีเขียวไม่รอดอยู่แล้วแหละ อ่า ของเหรอ ไอ้นี่ก่อนผมไม่อยากเสี่ยงว่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม่วงตีไม่เข้าอยู่แล้วไปลุมตีแดงเลย ตีม่วงไปอันนี้ ส่วนนี้ตีแดงไป จะไหววะ อันนี้บวกร้อยเจ็ดสิบนะเว้ย บวกร้อยเจ็ดสิบ attack บวกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย ต้องไหวดิวะ โอเคมา ลุย โอ้โหห้าล้านเก้า ตัวเพื่อนนี่โคตรแบกอะ แอล อาร์ Super สิบเจ็ดอะ อืม Hell Execution อุ้ย ได้อยู่นะ ผมว่า ถ้ายี่สิบเอ็ดฆ่าได้ก็ชิลเลย บุ้มอุสวยครับ ตายสองตัวเรียบร้อยครับ โอเค ถ้าสิบถ้ายี่สิบเอ็ดฆ่าได้นี่จบแล้วยี่สิบเอ็ดฆ่าได้นี่จบเลย บึ้มก็ให้เรียบร้อย โอเคเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายครับ โอเค ยิงเลยไหมมีโอกาสยิงได้ก็ยิงเลยครับ มา <laughs> ไม่มีใครสามารถจัดการใจเกเรอย่างฉันได้แล้ว อืม เตรียมตัวตายซะ เออ อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ไม่เคยฟังภาคไทย ไม่เคยฟังแปลไทยเราก็ไม่รู้ว่ะ โอเค อย่างนี้ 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 เอามา ผมมั่นใจในสิบเจ็ดว่าเราจะไม่ตายครับ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ เอ้ย แอล อาร์ ไม่น่าได้มั้ง อ่า ผมมั่นใจ เราต้อง เราต้องรอดมารอบนี้ เราต้องอย่าหวังว่ามันอย่าใช้ท่าไม่ตายพอ ขออย่างเดียว โอ้ ชิวชิวชิวสี่ล้าน โอ้สิบเจ็ด แม่งตีแรงมากเลยว่ะ อืม Hell Execution บึ้มก็ให้ แอล อาร์ แอล อาร์ ห้าสิบเอ็ด โอ้โห เบาว่ะ แต่ยังไงไอ้นั่นก็เบากว่าครับ ไอ้ตัว สิบเจ็ด สิบแปด แอล อาร์ ฟรียังไงก็เบากว่าอยู่แล้ว โอเค ตาย สวย ไม่ต้องใช้ของ เยี่ยม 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 เมตาริวโดฮาซึโอ้ย รอบนี้สีฟ้าเยอะมากโอ้ย คอมโบ คอมจอยส์ จริงตอนเนี้ย มันต้องอย่างนี้มากกว่า เป็น อิคารัสแล้วกันรอบนี้ อิคารัส โอ้โห มัน โอ้โหกวนตีนว่ะ โอ้โห แสนหนึ่ง มึงเอากูอย่างนี้เลยเหรอ มึงเอากูงี้เลยเหรอฮะ เล่นแม่งดิ เอากูงี้เลยเหรอ ห้าล้านสี่ครับผม ฮึบไป อืม execution อือเฮ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ แรงใช้ได้อยู่ สามล้านสองครับ Hellbreaker มี support กี่ตัววะเนี่ย อือหือ อีกสักรอบได้ไหม อีกสักรอบขอสวยๆไม่ได้เหรอ โอ้โห มันมาใช้กับตัวนี้ แต่ดีใช้ไปเลยตัวนี้ มันชนะทางสวย แล้วก็สี่ล้าน โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย บึ้มก็ให้ โอ้ยยังสวย โอ้โห ซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้โห แล้วก็โดนลด defense ไปอีก อืม ตีอย่างหนัก ตีอย่างหนัก รอบหน้าต้องโดนแล้ว มา รอบหน้า อุ้ย รอบหน้า ไอ้นี่ไม่มาว่ะ แย่แล้ว เอ่อ ลุมตีนี่ก่อนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย อ๋อ เอ้ย ไม่ได้ดิ ไหวปะวะ มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจเข้าไว้ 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 ตีแดงให้ตายไปครับ รอบนี้ต้องตีแดงให้ตายว่ะ โอเค ฮิวมาด้วย แล้วก็ ตอนนี้เรายังมีของอยู่ อ่ะ สิบเจ็ด ลุย ห้าเอ็ดดิ แอล อาร์ ห้าเอ็ด โอเค รอบนี้ใช้ โอ้โห พลัง พลังโจมตีลดเลย ใช้ท่าแรกพลังโจมตีลดเลยเหลือสองล้านครับ ไม่น่าตายด้วย ขนาดโดนลด defense เยอะขนาดนี้แม่งยังไม่รอดเลยอะเนี่ย โอเค สามล้านสองครับ ฮิวกลับมา ออกไป Photon Wave อืม แม่ง โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ตายยากมากครับ ตายยากมาก ตายยากมาก แต่โดนลด Attack ไปเยอะอยู่นะเนี่ย ไอตัว ไอตัวแดงเนี่ย โอ้ จริงผมน่าให้ตัวนี้ยิง ให้ ให้แดงยิงไปเลยนะเนี่ย อุ้ย หลบ สวย อย่า อย่านะ ไอแดง โอ้ย โอเค สวยครับ สวย โอเค สวย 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 อ่า รอบนี้ผมขอใช้ รอบนี้ยังไงก็ต้องใช้ของว่ะ เอา แอล อาร์ มา มันได้ จี ที อ่ะ ไอตัวนี้ใช้ combo ง่ายมาก สิบเจ็ด อ่ะทำดี สิบเจ็ด อ่ะ พลังป้องกัน สามแสน สิบเจ็ด อ่ะแทบไม่ต้องใช้แล้วนะเนี่ย เนี่ยมัน reduce ดี reduce damage resist ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ไง อ่า ริวโด เอาริวโดเลยไหม เอาริวโด แต่ถ้า โอ้เดี๋ยวถ้ายิงตัวนี้ก่อน ริวโดก็จะอยู่ยันหลังเลย เหลือ แอล อาร์ แอล อาร์ ห้า สี่แสนห้า โอ้โห นี่ ห้าแสน จริงผมยังไม่อยากใช้ของเลยนะเนี่ย แต่ใช้ไปก่อนแล้วกัน ใช้อันนี้ไป <coughs> โอเค เพิ่มพลังป้องกันไว้ก่อนนะครับ อ่า ริวโดต้องฆ่าให้ตาย ฆ่าริวโดไปเลย ฆ่าริวโดไปเลย ส่วนนี้ตีไป ถ้าไม่ตายก็ใช้ ถ้าไม่ตายก็เบิ้ลนี้ไป ก็จะไหวไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง เท่าไหร่ โอ้ย สามเจ็ดครับ โอ้โห ชิวเลย โดนลด attack ไปเยอะมากไอ้ตัวนี้ หก หกล้านสาม อืม บึ๊บก็ให้ อือ Hell Execution ตูม โอ้โห ไม่ตายว่ะ โอเค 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 งั้น สิบเจ็ด สิบแปด เก็บไป โอ้โห มาใช้อะไรกับกูตรงนี้วะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ยังถึก โอ้ย ยังถึกตัวนี้ โอ้โห โคตรถึกครับ อืม ไม่ตายด้วย ไม่ตายทั้งคู่เลย ดีมันใช้ทำไม่ตายไปแล้วครับ โอเค รอบนี้ริวโดต้องตาย รอบนี้ริวโดต้องตาย non stop violence อืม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  เออ ยิงไป ยังไม่ได้ใช้ด็อกคังโหมดเลยนะ ผมต้องดูด็อกคังโหมดก่อน โห ตายตัวเขียว อ๋อ ผมให้มันยิงตัวเขียวเหรอวะเนี่ย โอ้เบ ไม่ใช่เบบี้ ถุย นี่ ยี่สิบเอ็ด กิน แปลงร่างเป็น โอ้โห โอเค อ่า รอบนี้ผมให้ สิบเจ็ด อยู่หน้าแล้วกัน สิบเจ็ด จี ที รอบนี้ ให้มันเก็บไปเลย ไม่ต้องยิงแล้ว ไม่ต้องยิงแล้ว เล็บให้ เอ้ย รอบหน้าด็อกคังโหมดได้แล้วเนี่ย สามล้านหก power bliss ยิงไป อือตายครับผม เรียบร้อย โอ้ย ด่านนี้ถือว่า เฮ้ย ชิล ชิลกว่าที่คิดนะเนี่ย โอเค รอบหน้า รอบหน้าอันตรายแล้ว มันมีม่วง แล้วก็มีเหลืองอยู่ โอเค เดี๋ยวก่อน คงต้อง item สองชิ้นว่ะ แล้วเราด็อกคังโหมดไปเลยรอบนี้ เพราะยังไงก็น่าจะได้ด็อกคังโหมดอยู่แล้ว ผมยัดสองชิ้นเลย แล้วก็ด็อกคังโหมดฆ่าไปเลย ด็อกคังโหมดได้ทุกตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวนะสิบเจ็ดขอดูความสามารถมึงอีกทีดิจำความสามารถมึงไม่ได้เป็นตัวเราเหรออ๋อตัวเพื่อนตัวเพื่อนก็โอเคอยู่ บวกพลังโจมตีหนึ่ง turn ลด defense บวกพลังโจมตีตามจำนวน Android ที่โจมตีใน turn เดียวกันด้วยแล้วก็ต่อจำนวน Target Goku โอเคลด damage ที่ได้รับบวก Attack มีโอกาส High Chance Get Ki โอเค for สาม turn มันก็ได้อยู่อะ มันก็ได้อยู่อะโอเค เอ่อ อันนี้ก็ได้แล้วไป ส่วนอันนี้ <laughs> ยิงใครดีวะยิงมึงอะยิงมึงอะ ช่วยอ่ะถือว่าถือว่าถือว่าเราช่วยมันถือว่าเราช่วยไอตัวสีเหลืองนี่ด้วยแล้วได้ support แม่งทั้งคู่เลยแม่ง support กี่ตัววะเนี่ยโอเคมาครับโอเคโอเคโอเค มาผมใช้ของสองอย่างรอบนี้ยังไงมันก็ยิงกูไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอเคมาตั้งใจครับมาฮองคิวมิสเตมูระ โอเคสามสองหนึ่งอย่าอย่า โอ้โหพลาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไรพลาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไร พลาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไรโอเค เบบี้น่าจะยากวันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ยโหแต่ Android รอบนี้มาหมูมากเลยว่ะ เห็นหลายคนบอกว่าเดือดเดือดตรงไหนโอ้เดือดตรงไหน เดือดตรงไหนก็บอกก่อนเดือดตรงไหน ฮะเดือดตรงไหน Hell Execution บึ้มเขาให้แปดล้านตายโอ้โหตายสองตัวเลยปะเมื่อกี้โดนไปแปดล้าน ใช่ไหมเมื่อกี้โดนไปสองตัวปะ โอ้โหสตันได้อีกด้วย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เหมือนเบบี้ก็โดนไปด้วยนะเนี่ย ถือว่ารอบนี้เล่นดีมากเลย โอ้โห บึ้มบึ้มเข้าไปโอ้โหไม่ไม่เข้าเลยโอเค <laughs> เอาละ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  เอาละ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 เล่นไงดีให้ปิดฉากด้วยตรงนี้เลยแล้วกัน สามล้านหนึ่งครับ non stop violence ใครบอกไม่เก่งใครบอกไม่เก่งตัวนี้ใครบอกไม่เก่งหืม ใครบอกยาก Android เดือดตรงไหนโอ้ easy อ่ะผมว่า easy กว่าด่าน Universe Power Saga อีกอะ โอ้โหผมว่ามันง่ายมากเลยอะเนี่ยไม่ยากเลยครับ เออเนี่ยชนะแล้วง่ายคือมันง่ายผมนะผมว่าไม่น่ายากขนาดนั้นตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะยากนะรอบนี้มากระดวงรอบนี้มากระดวงโอเคก่อนไปเรามาเปิดกาชาสิบเจ็ด สิบแปดกันอีกครั้งหนึ่งก่อนละกันนะครับผม แม่มันจะไม่ได้เลยเหรอฮะนี่รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่สี่ปะ ไม่ก็รอบที่สามนะรอบเนี้ยเออคือแบบมันจะไม่ได้เลยเหรอวะโอ้โหอุตส่าห์ แม่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่งครับผมนะผมก็อยากได้เอามาให้หน่อยซิเออสามหน่อมา สามกาก เฮ้ยโอเคฮึบสีทุงสีลุงสีลุงสีลุงเอาละเว้ย เอาละเว้ยมาครับเราจะไหวกันเปล่าโอเค ดิงดิงตืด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 โอ้โหมาก็วีเดลเลยไม่ได้สิโอ้โหมาก็ฟรีเซอร์ร่างสองไปขายทิ้งได้ ดาบูร่าครับผม อือหือปิกโลโอ้โหซินเชลลอน โอ้โหแม่งเอ้ยไม่เอาได้ไหมวะ นี่ใช่ไหมตัวหน้าตู้ โอ้โหเรียบร้อยสิบสามถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอเค อู้ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ผมไม่มีนะเนี่ยโอ้โห มันจะออกยากออกเย็นอะไรกันขนาดนั้นวะฮะ ไป let's go ครับมา จะได้ไหมก็ยังไม่รู้เลยอาจจะไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาอย่างอย่างนี้เอ้เฮ้ เฮ้ยลุงว่ะ เฮ้ยลุงว่ะมีโอกาสได้ปะเนี่ย สี่ตัวได้โอ้โหแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะ คือได้โกฮังโอเคนะผมไม่ค่อยอยากได้ตัวอื่นแล้วอยากได้ตัวที่แบบตัวใหม่ๆที่ไม่เคยทำ โอ้โหโกเทนเด็กโอ้โหรีคุมตีตูดโอ้โหฟาชากำหมัด อื้อหือกีนิว โอ้โหเจ้าสึ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไอ้ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะจริงๆมันจะต้องเปิดเขาเรียกว่าอะไรจริงๆมันจะมีกาชาใหม่มาแต่ผมช่างแม่งอย่าพึ่งแล้วกัน เอานี่แล้วกันผมอยากได้มาสามตัวหรือ จี ที โกฮังก็ได้นะ สักตัวผมแม่งจะไม่ได้จริงเหรอเฮ้ย โอ้โหเงียบเลยอะโดกเงียบเลยอะ โอ้ผมยอมแพ้แล้วอะ ยอมแพ้แล้วอะ มาไม่มีใครเลยครับเหงาเหงาแล้วก็กระจกแตกรอบเดียว thank you Dragon Ball ไม่ต้องมาขอบคุณ โอ้ โอ้ ข้ามเลยอู้ เอ้าเฉย <laughs> เฉยว่ะโอ้โห อยู่ดีๆก็มาไม่อยากเชื่อครับเอ้าผิดหวังมาแล้วอยู่ดีก็มาเฉยว่ะโอ้โห โอ้โห อยู่ดีๆก็มา เอาครับ เย้ ได้ที่สุดผมก็ได้แล้วนะเปิดไปทั้งหมดกี่รอบวะห้ารอบครับผมนะ มาแล้วผมนะโอ้โหล็อกเลยล็อกเลยสิบเจ็ด สิบแปด future ได้เวลาเปย์แล้วครับ โอ้โหได้เล่นสักทีครับเดี๋ยว part หน้าเรามาลองดูกันเดี๋ยวเรามาลองรีวิวมันกันนะผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ จี จี ครับผมนะโอ้โหได้สักทีครับผมนะโอ้โหกว่าจะได้แม่งเหนื่อยมากขอจบคลิปแต่เพียงประมาณนี้ครับผมนะสำหรับการมาเล่นตัวละคร EZA สี่ตัว ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด แอล อาร์ สิบเจ็ด จากนรกแล้วก็สิบเจ็ดตัวร้ายจาก จี ที ครับผมนะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อคำบันทึกดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม